นางบุญกรพันธ์อยู่โรงเรียนโพธิ์ทองหนองเตาปูนวิทยากำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้หนูจะมาแบ่งปันกิจกรรมสรรค์สารประสบการณ์การอ่านในรูปแบบต่างๆค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอนุพรชัยไดสดมาจากโรงเรียนโพทองหนองเตาปูนวิทยากำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้หนูจะมาแบ่งปันกิจกรรมสรรค์สารในประสบการณ์การอ่านในรูปแบบต่างๆ
ข้าวหอมข้าวหอมเธอรู้ไหมว่ากิจกรรมการอ่านในห้องเรียนมีอะไรบ้าง
รู้สิ รู้สิ
ถ้าอย่างนั้นเราไปทำกิจกรรมกันเถอะ
ดีดีดี
วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องสิงโตกับโลมาค่ะ สิงโตตัวหนึ่งเดินเล่นที่หาดทราย เขาเห็นโลมากำลังว่ายน้ำอยู่ สิงโตจึงคิดว่าเหมาะเป็นเพื่อนกับเขา เขาจึงไปถามโลมาว่าเจ้าเป็นเพื่อนกับข้าได้ไหม โลมาตอบว่าได้
ในนาโคมาในนาตาจะมาเอาโคไป จอไอใจใจดี มาลีใจ
จะมาเล่าเรื่องคิดไปรู้ไปค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงแม่รับโทรศัพท์ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ แม่เรียกหาผม แม่บอกว่าป๊อปจะมาช้าหน่อยเพราะรถเสีย ตอนนี้ป๊อปอยู่ที่ทาวน์เฮาส์อยู่ไม่ไกลจากบ้านของหนู ผมรอได้เสมอสำหรับป๊อปเพื่อนรัก ป๊อปเล่นเปียโนเก่งมาก เพื่อนเพื่อนรักป๊อปมากเพราะป๊อปไม่เคยแกล้ง รถมอเตอร์ไซค์บุรุษไปรษณีย์มา เกาะที่หน้าบ้าน ของ ผมออกไป แล้วส่งมันจะหลุดไปรษณีย์
ทาวน์เฮาส์ ออทิสติก มอเตอร์ไซค์ แท็กซี่ มิเตอร์ พิมพ์ โอลิมปิก เว็บไซต์ อินเทอร์เน็ต อีเมล แซนด์วิช คริสต์ศักราช โอลิมปัส ซีดี
ยออายอยาย อ่านว่ายาย
หอ อางอหางอ่านว่าหาง
ปอลออาปาอ่านว่าปลาจออะจะ กอโอกอโมอ่านว่าจมูก
ตออะตะลอโอคอโลอ่านว่าตะโลก ขออาวอหางไม้โทข้าว อ่านว่าข้าว
มออัวยอโม
วันนี้หนูจะมาแนะนำนิทานเรื่องโมโม่กับดีโด้ผจญภัยในดินแดนแห่งสีสัน หนูชอบนิทานเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าอ่านแล้วมันได้เรียนรู้สีสันต่างๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้หนูจะมาแนะนำหนังสือนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า พออ่านจบแล้วทำให้เรา ฝึกอ่านและสะกดคำค่ะ
วันนี้หนูจะมาแนะนำ หนังสือเทคโนโลยีที่หนูชอบ เพราะว่ามันทำให้มีความสนุกและ มีความให้เรามีความรู้ต่างๆค่ะ
จัดกิจกรรมสรรค์สาร ประสบการณ์การอ่าน
ทำให้เราได้ความรู้จากการอ่านค่ะ พวกหนู ขอจบ
เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ